ครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Belindao นะ วันนี้เราจะมาแกะช็อกโกแลต
ติ้ว
Frozen เอลซ่าแล้วก็ Toy Story นะครับ เดี๋ยวเราจะใครจะแกะก่อนดี
ฮะ โอเบโอเบ
ใครแกะ ใครนะ
โอเบ
อ่ะงั้นเราแกะพร้อมกันเลยดีกว่า เย้ นี่คืออะไรนะคะ Let It Go
แล้วก็นี้
Elsa
Toy Story
Toy Story ใช่ไหม
แล้วก็มือสีขาวเลยอ่ะ
อ่ะโอเคมาแกะเลยลูกแกะเลยครับ
เดี๋ยวเอาไปขอแกะก่อนนะครับ
อ่ะเอาออกมาเลยครับ โอ้นี่เรามาดูกันนะ โอ้เรามาดูนะว่าเราได้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ
ไม่ตาย
งั้นดูของพี่เบก่อนอ่ะของพี่เบเดี๋ยวก็ดูนะ ว่าได้ตัวอะไรมั่งมีกี่ตัวลูกไหนเบนับที่ลูกกี่ตัว
1 2 3 4 5 6 7เอ้ยไม่ใช่6 7 8 9 10
โอเค ของเบมี9
10
10เหรอ
ใช่ดิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ของเบมี10มี10ตัวแล้วของน้องลินกี่ตัวน้องลินรับสิคะกี่เท่าไหร่คะนับอันนี้ก่อนค่ะน้องลินนับ1
1
1 2 3 4 5 6 7 5
8ตรงนี้ลูก8อันนี้8
นี่แปดเหรอแปดเหรอ
อ่ะปาใหม่8
8 9เหรอ
อันนี้อ่ะ
อันนี้หมา
10
10 เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
โอเค ทั้งสองอันนะครับมี10
เหมือนกัน
มี10นะแล้วทั้งอันนี้เป็นช็อกโกแลตทั้งหมดเลยเป็นรูปเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะอันนี้จะเป็นรูป Toy Story นะมีทุกตัวละครเลยแล้วก็
Okay.
อันนี้ก็เป็น
ว้าย
Frozen อันนี้ก็มีหมดเลยเหมือนกัน
อยากแกะแล้ว
ผิดด้านผิดด้าน อันนี้ก็มีทุกตัวละครเช่นกันนะครับแกะให้เพื่อนๆมาหนึ่งตัวใครจะกินอันไหนก่อนครับอันไหนก่อนครับ
หนูอยากกินอันนี้
ไหน เดี๋ยวนะ
ซอสเลย
จิ้มก่อนว่าโอเบจะกินตัวไหนครับชี้ก่อนเดี๋ยวพ่อแกะให้นี่นะอันนี้พ่อจำชื่อไม่ได้แล้วแล้วน้องลินอันนี้กินโลโก้ Frozen นะคะอันนี้เราได้แล้วเราได้ตัวนี้แล้ว
มันไม่หักนี่
โอเบหยิบได้เลยนี่เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนดูหน่อยครับนี่
ซ้อน
ช้อนเบกินเลย
โอเคซ่อม
เป็นไงบ้างครับอร่อยไหมอร่อยอร่อยต่อไปตาน้องลินนะคะน้องลินตัวไหนคะตอนเมื่อกี้บอกตัวไหนคะน้องลินบอกว่าโลโก้ Frozen นะคะใช่ไหมลูกใช่เดี๋ยวพ่อแกะให้นะ เอ๊ะ โอ้นี่รูป โลโก้เลยนะ
ขอดูหน่อย
ก็ดูหน่อย
โอเคค่ะน้องลินกินเลยค่ะ
นี่ก่อนนะครับ
เอาเลยเข้าปากเลยค่ะโอ้โห อร่อยไหมคะโอเคเดี๋ยวพ่อจะแกะให้หมด แกะให้หมดทุกตัวเลย
โอเค
นะ โอเคเดี๋ยวขอตัวแกะก่อนนะคะน้องๆเดี๋ยวพ่อแกะให้ทุกตัวเลยจะได้
เดี๋ยวผม
สะดวกในการกินนะครับ แป๊บนึงนะ
เอ้ย ตามมา
นี่เราเพิ่งมาเจอที่ฉีกอยู่ตรงนี้นี่เอง เราก็ฉีกอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่นะพ่อทำอย่างนี้ อย่างนี้เลย อย่างนี้นะ นี่บัสไลเยีย ไปกินบัสไลเยียเลยใช่ไหมออกแล้ว ออกแล้ว น้องลีนกินอันไหนคะ ค่ะได้แล้วกินอันไหนคะ
กินอันนี้
อันไหน อ๋อนี่ตัวอะไรเนี่ย
ตัวเด็กครับ
อ๋อ อ่ะกินเลยค่ะ เอาแกะให้ ออกแล้ว กินเลยโอ้โห เพื่อนเพื่อนดูหน่อยสิ โอ้ว้า
เฮ้ยตัวเลย
วโอ้ ย
อะไรอ่ะก็กินอันนี้นะ
อ่ะ อันนี้รูปอะไรเนี่ยบัสไลเยีย อันนี้วูดดี้คอขาดแล้ว
หนูกินคอไปอ่ะ
โอเค กินเลยค่ะอยากกินอันไหนกินเลยครับ
หนูอยากกินคอให้หมดเลย
ไหน ไหนลูก นี่ลูกอะไรคะเดี๋ยวดูสิ อันนี้หนูจะกินลูกอะไรลูก โอ้ กวางนี่เอง
ไปนี่เอง
ไหน
นี่สิพ่อไม่รู้ชื่อนะ อ่ะ
พ่อดิ โอ้ขาดเลย
แล้ว
อะไรอ่ะอันไหนใครขาด
หัว
หัวขาด หัวขาดเลย อ่ะแบ่งมันกินหน่อยแบ่งมันกินหน่อยเร็วแบ่งมันกินหน่อยลูก เอาขอเอาเบเอาให้น้อง แล้วก็ไอรินเอาให้พี่เบแบ่งกันแลกกันลูกแลกกัน เบลินเอาไหนให้พี่เบลินเอาไหนพี่เบอันนี้พี่เบเอาหมูให้น้องลิน น้องลินเอาไหนให้พี่เบคะ อันไหนดีคะอ่ะหยิบให้พี่เบอะไรลูกรูปอะไรอ่ะหนูรูปอ๋อรูปอะไรไหนพ่อดูซิน้องให้รูปอะไร รูปอะไรเนี่ยพ่อมองไม่ออก
หัวใจหัวใจ
เป็นรูป อะไรไม่รู้ผู้หญิง นะอ่ะพี่เบให้รูปอะไรน้องนี่พี่เบให้รูปหมูน้อง นี่ พี่เบให้รูปอ่ะไหนลองกินซิอันนี้ลูก
ไอลิ้นเอาไปเดี๋ยวไม่กินแล้ว
เบไม่กินแล้วเหรอครับ
อิ่ม
อิ่มละโอ้โห ลินอิ่มยังคะ อิ่มแล้วเหรอแล้วพี่เบอิ่มยัง
เดี๋ยวหนูนับนะ1 2 3 4 5 6
เอาเบเหลือกี่ตัวครับ
6ตัว
ไหนนับใหม่สิครับ
1 2 3 4 5 6
โอเคน้องของพี่เบเหลือ6ตัว
ชิ
อ่ะนี่ นี่
ฮะ
อ่ะ
เย้
น้องลินเหลือ9วันนี้น้องลินไม่กินแล้วใช่ไหมครับ
นะครับ
น้องลินเหลือ9พี่เบนเหลือ6นะแล้วเราเดี๋ยวเก็บไว้กินวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยววันนี้พอกินเสร็จแล้วเราจะไปทำอะไร
ใช่ เสร็จแล้วก็ไปแปรงฟันด้วยนะเพื่อนๆนะฟันจะผุดนะครับ ฟันหนูจะผุด
ฟันจะผุแบบโอเบใช่ไหมครับ
ค่ะ นะเพื่อนๆฝากกดไลค์กด subscribe กระดิ่งแจ้งเดือน
ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปก่อนนะครับ
ใส่ถุงเท้า